สวัสดีครับ ผม วิษณุ อ๋องสกุลนะครับ เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสกNakhon Patanasilpa ตัวกับผมเองขออนุญาตเล่าประวัตินะครับ ผมจบปริญญาตรีด้านออกแบบตกแต่งภายในนะครับ มหาวิทยาลัยศิลปากร ปริญญาโทวิจัยเพื่อการออกแบบนะครับ แล้วก็ปริญญาเอก บริหารการศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
โดยส่วนตัวแล้วผมชื่นชมนะครับ แล้วก็ชื่นชอบแนวคิดของ FASTWORK คิดว่าเป็นทางออกทางหนึ่งของนักศึกษาที่วิทยาลัย แต่การจะทราบได้เนี่ยตนเองก็ต้องทดลองทำเองก่อน จึงได้สมัครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท FASTWORK นะครับ จากทักษะที่ผมมีนะครับ ก็มุ่งเน้นทางด้านกราฟิก การออกแบบตกแต่งภายใน แล้วก็ชิ้นงานที่นำเสนอนี่เป็นผลงานที่ทำให้กับเมือง เป็นโครงการเมืองเก่าสกลนคร มีการวาดบ้านเก่านะครับ แล้วก็แผนที่เมืองเก่าของจังหวัดสกลนคร ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะได้ผลงานหรือทำงานร่วมกันในมิติใดก็ตาม ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณครับ